นางน้อยชาแนลสวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเด้อค่ะ มื้อนี้นางน้อยสิพาท่านผู้ชมทุกท่าน มาเบิ่ง พาที่พี่น้องมา เฮ็ด แกงเห็ดบดพี่น้องเอ้ยมื้อนี้สิแกงเห็ดบดเด้อค่ะ อันนี้เห็ดบดธรรมชาติ เห็ดบดข้าวดอข้าวงานบ้านนางน้อยนี่แหละค่ะ ใส่ผักหวานนะคะ ใส่หมักบวบ ใส่ผักอีตู้ แล้วก็สิใส่ปลาค่ะมื้อนี้ปลาก็บ่ต้องโตใหญ่หลายค่ะ เอา เฮาสิกินแต่ผักเน้นผักเอาค่ะ เห็ดบดอันนี้เป็นเห็ดบดที่แบบ เพิ่นอันนั้นนี่มันขึ้นในขอนนะทำธรรมชาติเด้อค่ะเด้อไปเก็บไปหยังมา นางน้อยซื้อมา มื้อนี้น้องน้อยซื้อมาประมาณร้อยนึงแต่ว่าแบ่งครึ่งค่ะ พี่น้องเห็นมันหลายนางน้อยก็เลยบ่ได้แบบฉีกแบบหยังมันนะคะแค่ตัดขวัญมัน แล้วก็สิเอามาไว้แกงเลยค่ะ แล้วก็ตำข้าวเบือค่ะพี่น้องคะสับตำพริก แล้วก็หอมแดงนางน้อยซอยลงไป แล้วก็ตะไคร้สองหัวค่ะ พริกนี่ประมาณสิบห้าเม็ดค่ะ แล้วตำใส่เกลือจักหน่อยนึงค่ะ ตำลงไปให้พอได้นั้นแล้วก็สิป่นข้าวสารลงไปค่ะ เขาเอิ้นข้าวเบือบ้านนางน้อยค่ะ แล้วก็ใส่เข้าไปแล้วค่ะ พี่น้องข้าวเหนียวมาค่ะ ข้าวเหนียวสารมา ตำเพื่อให้มันน้ำมันข้นมันหยังค่ะ มื้อนี้นางน้อยลงมือเองเลยพี่น้องเอ้ยทั้งอยากถ่ายทั้งอยาก เฮ็ดกับข้าวเองมื้อนี้ ก็ตำค่ะ เอาจนมันแหลกพอละพี่น้องเอ้ย แนวกินอีสานบ้านเฮานี่ขาดบ่ได้ละค่ะ ใส่ตะไคร้ลงไปนำค่ะ ตัดข้าว หอมแดง พริก อันนี้คุณยายเพิ่นคั่วปลาพี่น้องเอ้ยปลาที่ถูกลอบคุณตาค่ะ ได้คู่มือคู่มือเลยค่ะ มื้อละสี่ห้าโตทั้งปลาค้อปลาดุกค่ะพี่น้อง มื้อนี้เฮาสิใส่น้ำยานางเด้อค่ะ แล้วก็นางน้อยก็เลยเอาข้าวเบือที่ตำเมื่อกี้นี้แหละค่ะ เครื่องที่ตำเมื่อกี้นี้เขาใส่ลงไปแล้วค่ะ พี่น้อง ใส่ลงไปปนกับน้ำยานางเขียวๆ แกงแบบลาวๆอีสานบ้านเฮานี่แหละค่ะ พี่น้อง คนมันจะบ่ให้ข้าวเบือมันติดก้นหม้อค่ะ แล้วก็สิใส่น้ำปลาแดกเด้อค่ะเด้อ น้ำปลาร้านี่ หอมห่วยๆค่ะ นัวขนาด กินอาหารภาคอีสานนี่มันต้องขาดปลาร้าไม่ได้ วันนี้ก็สิใส่ประมาณสาม บ่วงพุ่นละค่ะ สามสี่บ่วง ถ้าบ่พอนี่เพราะว่าเกลือก็ใส่ลงไปแล้วกับที่ตำ พริกพริกเมื่อกี้นี้นะคะ แล้วก็ใส่ลงไปก่อน พอน้ำเดือดแล้วนางน้อยก็สิได้เอาปลาลงแล้วพี่น้อง มึงผักหวานก็งามงามค่ะพี่น้องค่ะ เห็ดบด หมักบวบ เห็ดบดนางน้อยก็เอาเป็นดอกเลยค่ะ ตัดแต่ขามันออก รอน้ำเดือดจักหน่อยค่ะ อันนี้เติมความนัวลงไปแล้วค่ะ บ่ได้ ถ้าบ่ใส่นี่บ่แซ่บพี่น้องเอ้ย ใส่น้อยแซ่บน้อย ใส่หลายแซ่บหลาย น้ำยานางนี่ก็เขียวงามขนาดค่ะ เอาปลาลงไปแล้วค่ะ ปลาก็ยังขนาดว่าตายแล้วก็ยังบ่ตายเลยค่ะ ยังอยากดิ้นอยู่ค่ะ แต่เราก็บ่คนนะคะ ถ้าเอาปลาลงแล้วก็ไม่คนค่ะ เดี๋ยวมันจะคาว เดี๋ยวเอาอันทัพพีจิกจิกปลาลงจักหน่อย หอมปลาแดกขนาด วันนี้นางน้อยก็สิเอาอันเห็ดค่ะ เอาพวกที่มันสุกยากๆนี่ลงก่อนพี่น้อง ใส่ลงไปแล้วค่ะ จะใส่เห็ดใส่บวบลงไป ใส่หมกบวบลงไปน้ำค่ะ บวบหอม บวบหอมบ้านเฮาค่ะ หน่วยใหญ่อยู่ ใส่หน่วยนึงพอค่ะ ใส่ลูกนึงก็พอ มือนึงก็ทาย มือนึงก็เฮ็ดอาหารค่ะ วันนี้แกงเอง ลงมือเองค่ะ นางน้อยก็อาหารอีสานนี่นางน้อยเฮ็ดเป็นเกือบทุกอย่างละค่ะ อันใดที่บ่ยากแน่ก็สิเฮ็ด แล้วก็คนมันค่ะ ใส่น้ำบ่หลายพี่น้องเอ้ย ใส่น้ำพอดีเอาเจาะนี่ พอดีได้จ้ำได้หยังนี่ ถ้าหมักบวบถ้าหยังสุกก่อนค่ะ ถ้าเห็ดถ้าหมักบวบสุกจักหน่อยแบบนี้ค่ะ เดือดแล้ว กลิ่นหอมเลยค่ะพี่น้อง บางคนเขาอาจจะใส่ผักชะอม ผักคะ ผักชะอมค่ะ แกงนี่แกงได้หมดค่ะ บ่ บ่มีสูตรตายตัวดอกพี่น้อง แล้วแต่ไผมีผักหยังใส่ได้หมดค่ะ ผักติ้วก็ได้ ผักหวานเราเอาลงไปแล้วค่ะ ผักหวาน ผักอีตู ปนกันลงไปแล้วพี่น้องเอ้ย แซ่บแท้ผักหวานนี่ ผักหวานภูพานเฮา อย่างน้อยก็จิกจิกจิกพอให้มันอันนั้นล่ะค่ะ ก็เป็นตาแซ่บแล้วบัดนี้ ชิมดู ถ้าบ่พอหยังก็ใส่ เติมเข้าไปค่ะ น้ำปลานิดหน่อย แต่อย่าเค็ม ถ้าเค็มหลายมันก็กินยาก เป็นตาแซ่บบ่คะพี่น้อง เป็นหอมแท้ได้นี่ นางน้อยเป็นคนแกงเอง ลงมือเองวันนี้ค่ะ แกงเห็ดบดใส่ผักหวาน อย่างแซ่บเลยค่ะบัดนี้ มาได้แล้วแหละพี่น้องเอ้ยบัดนี้ สิตักออกไปสู่คุณตากินแล้วได้คุณตานั่งท่ากินแล้ว ถือพายติบข้าวไปนั่งท่าเลยได้พอนางน้อย อันนี้ก็ถือว่าเสร็จเรียบร้อยค่ะพี่น้อง นางน้อยก็เตรียมตักเตรียมอย่างขออภัยเด้อ ถ่ายแบบมือเดียวค่ะ ทำมือเดียวนะแล้วแล้วเบิ่งสีสันเป็นตากินบ่คะ วันนี้นางน้อยก็สิตักออกไปสู่คุณตากิน ผักหวานหลาย หอมค่ะ กินแบบสุดยอดมาก นางน้อยตักออกไปถ้วยบากใหญ่ค่ะ คุณตาก็กินเติมสองครั้งเลยค่ะ วันนี้แกงกินเที่ยวเดียวก็สิพอเลยค่ะ อ่านตักออกมาแล้วพี่น้องเอ้ย ไม่แก่เด้อค่ะ เห็ดอันนี้ยังอ่อนอยู่เด้อค่ะ เห็ดธรรมชาติของเฮา คุณตาแล้วก็ลงมือแล้วค่ะ มาเด้อค่ะเด้อ มาแซ่บกับนางน้อยกับครอบครัวเด้อค่ะ มื้อนี้ แกงเห็ดบดใส่ผักหวาน ใส่หมากบวบ แล้วก็ใส่ปลา อาหารอีสานแซ่บๆบ้านเรา นึ่งข้าวใหม่ด้วยค่ะ มากินมาแซ่บด้วยกันเด้อจ้า มาเด้อค่ะ สุขุสุคน หมกหน่อไม้ค่ะ ยังอยู่ มาแซ่บนำกันเด้อจ้า